สวัสดีครับทุกคนครับ ผมน้องปกป้องนะครับ ผมเป็นลิเวอร์พูลอันนี้เป็นคลิปที่2นะครับ คลิปแรกถ่ายไปแล้วนี่คุณพ่อป๊อปนะครับ ก็เป็นลิเวอร์พูลเหมือนกันส่วนเสื้อของพ่อป๊อปก็อยู่ข้างหลังนะครับ ไม่รู้โดนอะไรครับ โดนน้ำพุครับ โดนน้ำพุ เต็มตัวครับก็ต้องถอดออก ฝากรูปนี้ฝากคลิปวิดีโอนี้ให้ถึงทุกๆคน ให้ดูคิดถึงหน่อย ใครคิดถึงหนูก็บอกมือไม่ดูเลย ผมเพิ่งได้2 เดือนกับ10 กว่าวันครับผม ผมยังตั้งคอไม่แข็งนะครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกคน พี่ๆทุกคน คงต้อนรับผมนะครับ เมื่อกี้ แป๊บหนึ่ง โชว์หน่อยโชว์หน่อย ดิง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 แค่นี้ก่อนนะครับ